มีแต่อะไรน่าเบื่อหมดเลยทำอะไรดีอะ ฮะ
ดูช่อง BossggAFK All Content All Everything สิ
ฮะ นายบอกว่าดูช่อง GFK All Content Everything เหรอ เออเป็นช่องอะไรอ่ะ
นายพลาดมานานแล้วนะ นายโชคดีมากเลยที่เพิ่งรู้จัก
ฮะบอกว่าฉันพลาดนานเหรอ โชคดีมาก โอ้เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดให้ถึง 1,000 Subscribe ด้วยล่ะ บ๊ายบาย
<coughs> ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายและทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผม BossggAFK นั่นเองเนาะซึ่งมีตัวย่อคือ BK นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราอยู่กับในเกม CODM หรือ Call of Duty Mobile กับผม BossggAFK BK อีกรอบหนึ่งนั่นเองเนาะพูดอีกรอบไหมวะเนี่ย โอ้โหป้ายนี้ก็แบบบอกว่าตัวละครนี้ลด 75% โถุยไม่ใช่ <laughs> เรานอกเรื่องไปเฉยเลย โอเคเนาะวันนี้เราไม่ใช่ อย่าพูดเร็วกับแบบโหมดที่ชื่อว่า 3v3 Gunfight หรือ 3v3 Gunfight นั่นเองเนาะ ในการลูกน้ำสนามนี่คือ ในหนึ่งรอบเนี่ย แล้ว การชนะของโหมดนี้ก็คือ ชนะแบบจริงๆอะนะไม่ใช่รอบๆอะคือใครทำคะแนนได้6ก่อนคนนั้นชนะนั่นเองเนาะ ในการชนะมีหลายแบบนั่นคือ 1. การสังหารศัตรูหมดนั่นเอง 2. เป็นในการยึดที่ตรงนี้ คือเวลามันจะปรากฏขึ้นมานั่นเองเนาะส่วนรอบสุดท้ายถ้าเกิดไม่มีใครมายึดจุด จะดูว่าฝั่งไหนเลือดเยอะสุดถ้าสมมติฝั่งสีแดงเยอะสุดฝั่งสีแดงก็จะได้1คะแนนนั่นเองเนาะแต่ของศัตรูเนี่ยจะเห็นเป็นฝั่งสีฟ้านั่นใจเย็นก่อนนะ แล้วแต่ละฝั่งว่าเราจะเจอฝั่งอะไรนั่นเองเนาะมาเรากดว่าโหมดนี้มันคือโหมด gunfight ทุกแบบนั่นเองเนาะ มันคือเอาง่ายคือมันคือ gunfight นั่นแหละเนาะ เป็นแบบ3คนนั่นเองเนาะ3คนมาลุมสู้กันมาไปดูวันนี้เราเจอด่าน Shipment 1944นั่นเองเนาะเดี๋ยวจะปรากฏให้ดูว่าแบบแผนที่ไหนที่แบบได้เล่นกับโหมดนี้มั่งเดี๋ยวโชว์หลังจากทางนี้ลืมจ้าขอโทษ อ๋อมาแล้วมาแล้ว โอเคซิคคอม กับ skin อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วกำลังเล่นซิคคอมอยู่พอดีเลย ชิคคอมหรือซิคคอมไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าซิหรือ ชิป ตายแล้วโอเควันนี้ผมเล่นบ่อยอยู่เพราะเนื่องจากว่าแค่มาปั๊มเวลเฉย ท่านผู้ชม <laughs> เปิดมาเกมก็บั๊กเลย What the mail เปิดมาเกมก็บั๊กเลยเหรอเนี่ย แรกมานี่บั๊กเฉยเลยเฮ้ยอันนี้ไม่ได้เตรียมกันจริงๆนะถึงจะไม่ได้เตรียมผมก็บ่นอยู่ดีว่าทำไม เป็นอย่างงี้ แตกหนึ่งเพื่อนเราแตกหนึ่งโอเคตอนนี้เหลือผมหนึ่ง โอ้เจอกันไปดิอ๋อสบายเกินไปครับขอแบบ ยากๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวได้เจอยากๆแน่ถ้าพูดอย่างเงี้ยไปแบบศัตรูบอก ได้เองบอกว่าดักได้ยากๆใช่ไหมจะไปปึ้ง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 จบเลยนะ โอเคเรานั้นได้ ใช่กันไฟกับเหมือนโหมดทั่วไปเลยคือมันไม่ต่างกันหรอกแค่ดูที่ว่าจำนวนผู้เล่นนั่นเองเนาะ ลืมบอกไปว่าในโหมดนี้มันจะแบบสุ่มปืนมาให้เราเอง คือเราต้องใช้ไอ้ปืนเดิมเงี้ยอย่างสมมติอย่างเช่นสมมติว่าผมได้ไทย25เราก็ต้องเล่นไทย25 2รอบนั่นเองเนาะ โอเค 2-1 โอเคโยโอเคโยใช่มีการสลับฝั่งกันด้วยนะแบบสมมติจากปกติที่เราอยู่ตรงนี้ เราก็จะไปอยู่ตรงนู้นนั่นเองเนาะ ถ้าเกิดแต้มใครถึงเท่าไหร่แหละ น่าจะ5ก่อนถ้ารวมของศัตรูกับของเราแล้วเนี่ยรวมเป็น5เราก็จะถูกการเปลี่ยนฝั่งนั่นเองเนาะ เหมือนการไฟทั่วไปเลย ใช่ ใช่เลย โมนี้เราจะยังไม่สามารถใช้ระเบิดได้ทันทีนะท่านผู้ชมมันจะมี cooldown หรือระยะเวลาอยู่ที่ 0.9 วิเดานะเดา ผมไม่แน่ใจว่า ศูนย์เท่าไหร่ขอเพ่งตรง อันนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวให้ตัดต่อซูมเอาแล้วกันแบบ slow motion โอเคใครทักมาเนี่ย โอ้ QQ9 โอ้โหเพื่อตายเรียบตายเรียบตายเรียบ ไม่รู้มาก่อนเลยจ้ะเนี่ย QQ9 การ reload ใหม่เว้ยถ้าเกิดกระสุนหมดมันจะ reload ใหม่เลย ถ้ากระสุนยังไม่หมดมันจะอันเก่ามันจะใช้อันเก่า ผมชอบ reload ใหม่มันเท่เลยอะมันสะใจอะ ไปไหนนะ ผมยินเสียงแถวเนี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายอู้ โอเค มา 3-2 รวมเป็น5เปลี่ยนฝั่ง QQ9 QQ9 คือปืนที่แบบผมเคยใช้แบบบ่อยมากอะ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าหมดไปได้ไปแล้วตอนนี้กลายไปใช้ปืนเฟเนตไปแล้วเฟเนตดีกว่า Q9 นิดหน่อยไม่นิดหน่อยเยอะเลย เพื่อนทำไมไม่ฆ่าล่ะ QQ9 เป็นปืนที่แบบ reload ได้โคตรแบบปีโหดมาจากไหนมาแบบมันแบบปึ้งเงี้ย เวลาเอาไอ้ตรงเขาเรียกอะไรอ่ะ ตรงนั้นแหละนั่นแหละคือมันเอาลงป้ออย่างเงี้ยเลยโอ้โคตรโหดอ่ะมันเกินไป คือแบบ ถ้าทหารในเกมเนี้ยแบบคือไปโหดมาจากไหนมาแตกหนึ่ง ใช่ปืนเนี้ยผมเคยปั๊มเลเวลปืนนี้อยู่แล้วแบบปืนเนี้ยเล่นดีมากอ่ะใน โอ้ อ๋อ นึกว่าแบบได้2คิว F4 LMG สำหรับ LM ตระกูล LG หรือปืนกลหนักกันเนี่ย ผมแนะนำปืนนี้เลย เพราะเนื่องจากในแพทเนี้ย คือผมลองมาใช้แล้วเว้ย ดีมาก ต้องแต่งกระสุนแบบ 30 นัดหรือ100 นัดก็ได้แล้วแต่ คือแบบดีมาก คือแบบผมรักเลยอะโอ้โห แบบ เกินไป เกินไปอ่ะ คืออย่าให้ GM รู้ก็ได้ อย่าให้แบบ GM รู้ละกัน <laughs> จะได้ไม่ต้อง nerf ปืนเนี้ย จะได้เล่นได้นานๆ <laughs> เออไม่ได้สิ เดี๋ยวความสนุกของเกมก็จะหายไป เดี๋ยวคุณก็จะเลิกเล่นเกมไป แล้วว่าแต่ศัตรูโอ้ จะแอบซุ่มด้านหลังเหรอจ๊ะ 5 3แล้ว 5 3แล้ว อีกแต้มเดียวเราก็ชนะ เราจะได้ปืน PDW อ่ะ โอ้เอาปืนอื่นมาก็ได้ คือผมยังปั๊มเลเวลปืนไม่หมด ยังไม่หมดไง เดี๋ยวนะ ไอ้นี่ไปอยู่ตรงนี้ตอนไหนเนี่ย อย่าอู้เกือบตาย เออลืมบอกไว้ว่ามันใช้เลือดเดียวกันด้วย คือผมอัดคลิปครั้งก่อนแล้วคือแบบลิ้นพันมากผมเลยมาอัดใหม่ คือทั้ง3คนเนี่ยเราจะใช้เลือดเดียวกันนั่นเองเนาะ เลือดเรามีอยู่เลือดทั้งทีมแล้วรวมกันเป็น300นั่นเองเนาะ บอกก่อนนะ ใช้เลือดอันเดียวกันหมดเลย ไม่มีการฮิวเลือดด้วยนะ คือแบบ เลือดเราเหลือแค่ไหนก็เท่านั้นนะเออ มันอารมณ์มันจะเหมือน hardcore นิดหน่อยอ่ะ เออ ผมเดาว่าคนนี้น่าจะ bot เดานะเดา เพราะเนื่องจากคือเขาแบบ ตัว bot เนี่ย คือเวลายิงเสร็จปุ๊บมันจะชอบหนีเลยเว้ย พอยิงมันยังไม่ตายปุ๊บหนีเลยเออ นี่ก็ข้อเสียของ เกมเนี้ย bot ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ ฉลาดน้อยนิดนึง โอเค ในหนึ่งรอบเนี่ย เรามีเวลาอยู่ 40 วินั่นเองเนาะ พอหมด 40 วิปุ๊บ ไอตรงกลางที่ผมว่าเมื่อกี้เนี่ย เออ นั่นแหละ มันก็จะขึ้นมานั่นเองอ่ะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ <laughs> สวัสดีจ้า เรามาเต้นกันหน่อยดีกว่า <laughs> โคตรเยอะเย้ยอ่ะ โอ้ เอ้ย มาแล้ว มันมาแล้ว <laughs> ดีนะ ดีนะกำลังเห็นอยู่ดิ เป็นอันการจริงๆ ดึงตึงตึง อย่างชอบ ไปเผื่อกดเต้นด้วยนะประเด็น ดีนะแบบเห็นว่าขยับอยู่ โอเค ตบไปอีกหนึ่งแมตช์ รูปร่างลักษณะของในโหมดสัญลักษณ์ของโหมด 3v3 เนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นั่นเองก็แบบ ได้คะแนนตั้ง 2,000 เยอะกว่าคนในทีมอีกบ้างเนี่ย ไม่มางัดเยอะเลยอ่ะ ต่างกว่าเป็นพันโอเค ดีกว่าว่าแบบ ในแผนที่เนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองเนาะ อันแรก shipment 1944โมด่านแคบๆชื่อด่านอะไรไม่รู้จำชื่ออ่านชื่อด่านไม่ออกอ่ะ ด่านไม้ ด่านปลาเรียกนี้แล้วกัน แล้วก็ด่านคิงอันนี้ผมอ่านออกอันนี้ด่านคุกนั่นเองเนาะ คุก คุกนะท่านผู้ชมไม่ใช่คุกที่มันแปลว่าอาหารทำอาหาร คุกที่มันแปลว่าเชฟทำอาหารนะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สนุกกันมากนั่นเองเนาะหากใครได้สาระในคลิปนี้ก็ได้ก็แปลก็ล่ะคือผมก็ไม่ได้พูดอะไรสาระเลยมั้ง โอเคเนาะก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วไงเนาะหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผม ขาดท้ามากเลยกดแชร์ก็หนึ่งแล้วกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปบ่อยๆด้วยนะถ้าเด็ก พี่น้องทั้งหลายนะจ๊ะอย่าลืมติดตามช่องBossggAFKนานๆด้วยเด้อ BossggAFK จะทำคลิปลงช้าหน่อยเพราะเนื่องจากว่าติดทำงานมากบ๊ายบายนะหลานๆเอ้ยรุ่นพี่พ่อแม่ทุกน้องท่านนะครับบ๊ายบาย
<laughs>